สวัสดีครับ ผู้หญิงโลกสวยนะครับ
มันอยู่ได้แค่สองวัน
เรามาดูข้าวโพดอบโอ่งนะครับ
แต่ข้าวโพดนี่มันอยู่ได้สามวัน
ข้าวโพดอบโอ่ง
ถ้าเอาไว้ในตู้เย็นได้ไปอาทิตย์
โอ้ผมสับสนว่าร้อนแดดหรือว่าร้อน
ตัวใหม่
โอ่ง
ที่โอ่ง
ฮ้อนโอ่งครับ
เพราะว่าตอนนี้เกรียม
ร้อนโอ่งร้อนโอ่งเลย
นี่ครับ กับตันบอกว่าร้อน ร้อนแดดหรือร้อนโอ่งกันแน่ครับ
ที่เขา เขาขอสามฝักห้าสิบสามฝักยี่สิบ
กำลังจะไหม้แล้วครับ
คนไหนล่ะ คนไหนล่ะ นี่ เอาคนนี้
คนแรกลงนะที
ข้าวโพดอบโอ่งโดยลุงเต่า โดยลุงเต่างอยนะครับ โอ้ย
ลุงเต่างอย
เอาไม่แกะ
ลุงเต่าเฉยๆไม่เป็นไรกินเลยกินเลยไม่น่า
ไม่ออก กินเลย เอาอุดหนุนไงอุดหนุน
ลุง
อุดรครับ
เอา
โอ้มาไกลนะครับมาจากอุดรเลย
เอาสองฝั่งอะสองฝั่ง
อ่า
เอาฝั่งใหญ่ๆนะ
ลุงเต่าแต่ว่าอยู่ที่อุดรครับ
ไม่เผื่อน้องด้วยครับ ไม่เผื่อลูกเลยเหรอ
โอ้อันนี้เขาทำสุก
เอาสองฝั่งนี้อ๋อไม่กิน
อ๋อ
มันก็มีแค่นี้แหละครับ
เขาทำสุกแล้วเขาก็จะใส่ไว้ในนี้ครับเพื่อว่าให้
ข้าวโพดอบโอ่ง
คือความร้อนครับ
เก็บความร้อน
ของใหม่ของใหม่
ความร้อนเขาจะอุ่นไว้เขาจะเขาจะเขาจะร้อนตลอด
อ่า
มันจะอุ่นมันจะอุ่นตลอดมันจะอร่อยตลอดเนาะ
มันจะร้อนตลอดนะครับ
อุ่นตลอด
ถ้ามันเย็นๆก็จะมันจะเหี่ยวๆถ้าเงี้ยอร่อย
ก็ ครับ แต่แต่ความอร่อยของมันนะมันจะมันจะลดลงไปหน่อยนึง
เราจะไปลองชิมกัน
มันก็ไม่เป็นไรเนาะ
อ่า
ไม่เป็นไรฮะ แต่ก็อยู่ได้หลายวันอ่ะอยู่ได้สามวันอ่ะ
เอาไปก่อนเลย
อืมใช่
โอ่งนะคุณตามาจาก มาจากอ่าอุดรธานีนะครับนำมาขายอยู่ที่หน้าบ้านลุงพล
ไม่ง่ายนะครับ แต่ละชุดนี่คือชั่วโมงครึ่งนะครับ
โอ้โห
ชั่วโมงครึ่ง
ขายเพียงอันละ
ชั่วโมงนึงเขาใช้
ตอน
สิบบาท
ทำเกิน
ทำใหม่ๆนี่แขนพองทั้งหมดแล้วครับเนี่ย
นั่นเองครับ
ได้แล้วค่ะข้าวโพด
อ่า
ผมถึงมาถือเสื้อแขนยาวไง
อบโอ่งแล้วเราจะเป็นลองชิมว่ามันจะแปลก
เวลาหยิบออกมาเนาะ
ไปถูกเนี่ยไปถูกฝาโอ่ง
ขนาดไหน
หาโอ่งอะไรมั่งเนาะโอ้มันไม่ใช่ง่ายๆนะครับนี่เล่น
คิดยังไงถึงมาทำข้าวโพดอบโอ่งขายนั่นน่ะ
แล้วเนี่ย
เล่นกับไฟ
ฮะ เนี่ย
คิดคิดยังไง
ได้เสริมนะครับ เนี่ย
ของแปลก
ตาไม่เอาตาข่ายล็อกโอ่งเท่าไหร่ครับ
ของแปลกนะเคย
น่าน่าเป็นห่วงอยู่
มันแตกกันแล้วครับนี่
เห็นที่ไหนขายมาหรือ
อืม
นี่
เปล่า
ใช่
นี่คือนี่
ต้องถามลุงเขา ก็ถามมึงว่า
ล็อกเป็นตาข่ายตาข่ายเนาะล็อกโอ่งเท่าไหร่
โอ่งนี้
คิดยังไง คิดยังไงถึงมาขายข้าวโพดอบโอ่งเนี่ย
เมื่อก่อนขายของอยู่ใช่ไหมครับ เมื่อก่อนน่าจะขายของแล้วนี่
ก็จะข้าวโพดให้เก้าหลับเนี่ย
ผมผมเป็นช่างครับ
เป็นช่าง
เอาค่ะ
เป็นช่าง ผมซ่อมมอเตอร์ไซค์ซ่อมรถยนต์เนี่ยแหละ
อืม
ผมเป็นช่าง ทีนี้
รถป่ารถยนต์
มันมีโอกาสได้ไปเห็นเนี่ยในเว็บหนึ่งเนี่ย
อ่าแป๊บเดียว
มี มีคนทำขายด้วยเหรอ
มีฮะ
อ๋อ
ถ้าต้นแบบของเขาอยู่ที่ราชบุรี
อ๋ออยู่ราชบุรี
อันนั้นเขาขายได้เยอะเลยล่ะ อันนั้นของเขาเขาเป็นอาชีพเลย
จ้ะ
อืม อืม
เขาขายได้วันหนึ่งที่ว่าเขาได้นะเขาได้วันละสองพันกว่า
อืม
อ๋ออยู่ได้เลยเนาะ
อยู่ได้เขาเขาอยู่เขาอยู่สบายสบายๆ
พันกว่า
อยู่สบายๆเลยกำไรอย่างเดียวเนาะสองพันกว่านะ
แต่ ผมนี่เอาแค่เล่นๆไป
อ๋อ เล่นเล่น
เล่นๆไป ทีนี้มันก็พออยู่ได้เหมือนกันอ่ะ
ครับ
คือเราขายได้วันละสองถุงสามถุงอย่างนี้เราก็โอเคละ
อ่ะนี่ครับคืออาชีพสุจริตนะครับ แล้วก็ประดิษฐ์เองนะครับ
อีกอย่างหนึ่งฮะ
จำความจำนิดเดียวครับจำนิดเดียวครับ
มัน
รู้เลยนะครับเพราะเป็นช่างอยู่แล้ว
มีคนมาแนะนำว่าทำไมไม่ทำไก่หรือทำเป็ดอบโอ่ง
เออ
ทีนี้มันมันฆ่าเขาอ่ะ
อ๋อ โอเค
มันใช้มันใช้ชีวิตเขาอ่ะเลยไม่เอา
อืมอืม
เอานี่ดีกว่า
อ๋อไม่ชอบทำบาปด้วยนะครับ
ก่อนก่อนพ่อไปพ่อก็พ่อก็ฝากไว้ว่า อย่าไปฆ่าเขานะถ้ามันจำเป็น
ครับ
สามอย่างไม่เอาเข้าบ้าน มีเขียดกบไข่มดแดง แล้วก็อะไรอะพ่อ
กบเขียดอึ่งนี่ครับ
กบเขียดไว้ กบเครียดเอง
ไม่เอาเข้าบ้าน
ไม่เข้าบ้านเลย
คือพ่อขอไว้ก่อนพ่อไป
อืมจ้ะ
และไข่มดแดงเนี่ยผมผมเอง คือคุณไปแทงบ้านเขาอ่ะไปพังบ้านเขาเอาลูกเขามากินอ่ะนั่นแหละครับ ผม ผมไม่เอาตัวนั้น
ฮะ
เศร้าเดี๋ยวเราไปปะถามเราแล้วฟังไง
อะไร อะไร ใครเปิดเพลงอ่ะปิดเพลงนะครับใครปิดเพลงเปิดเพลงนะครับ
เป็นเวลาเพลงลำเมื่อกี้นี่
อ่ะเดี๋ยวช่วงสายๆก็จะมีคนเยอะกว่านี้นะครับ
ครับครับก็หวานอย่าง
อืมขอบคุณ
รอ
นั้นแหละครับ
ค่ะ
เรื่อยๆรอเรื่อยๆครับ
หวานอย่างนั้นแหละครับ
นะนะ
ผมจะต้องให้ได้เนี่ย
นี่ครับนี่ครับ
ตอนนั้นได้ไหมครับ
อร่อยไหม
เป็นไง
รอด
เอา
ถามว่าอร่อยไหม
เป็นไงน้องภูฐาน น้องภูฐานอร่อยไหมน้องภูฐาน
ตัวว่ารอดเหรอ
ลูกพี่อ๋อนะครับ
อ่าน้องภูฐานลูกพี่อ๋อครับ
ลูกลูกลูกพี่อ๋อนะครับลูกพี่อ๋อนะครับ
ลองชิมก่อนเพื่อนเลยครับ ชิมก่อนพ่อเลยนะครับ ถ้าจะอร่อยนะครับ ไม่พูดไม่จาเลยกินอย่างเดียวเลย
เออถูกป่ะ
อืม
เฮ้ย
คนเขาชอบล่ำทาสลบอยู่ข้างหลังนะ
สายชาร์จรถพ่อ
อืม
ไม่ค่ะฉันโน้ตบุ๊ก
ถ้าสลบเหรอ
รถบุ๊กใคร
เนี่ยเขาชอบ
ไปก่อนเด้อแม่
โน้ตบุ๊กเรานี่เด็
เนาะเอาวางไว้ตรงนั้นจะจะยาวขึ้นนะ
นี่ก็คือ
กลับได้
อ๋อ
วิถีชีวิตพี่น้องชาวกกอกนะครับที่
แม่ก็ แม่หนูฝากโทรศัพท์ด้วยเด้อ
อ่า เราก็
รถยอดหรือปะ
หากินอยู่ง่าย ๆ นะครับ
โอ้ยหวั่นไหล
แม่หนูขาไปอยู่อยู่แม่ขาตั้มนี่แหละมากินข้าวเหรอ
ครับ เดี๋ยวกินอะไรหน่อย
แกงหมูใส่ผักหวาน แม่เหนื่อยแม่ไม่ได้ลูกเลย
ถ้าใครเฮ็ดหยังบ่สบายใจแล้วโทรให้แม่สามเฮียนนะครับแล้วก็สิเป็นเป็นกลางที่นั่นนะครับ บางทีถ้าใครเฮ็ดหยังบ่ดีกับพ่อกับแม่ครับช่วงสงกรานต์นี้ก็อย่าลืมนะครับ ขันห้านะครับ ขันห้าไปขอขมาลาโทษเพิ่นเด้อนะครับ แล้วก็ให้ขอขมาแล้วก็ อ่า ให้เพิ่นให้สิ่ง.